ตอนนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ อาการแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นนะคะที่เราพบบ่อยเช่นกันนะคะก็คือเรื่องของอาการปวดนะคะ มากันที่ความจำกัดความของอาการปวดนะคะอาการปวดก็เป็นประสบการณ์ที่ไม่พึงประสงค์นะคะทั้งทางด้านประสาทสัมผัสของร่างกายแล้วก็อารมณ์ความรู้สึกนะคะที่มีความสัมพันธ์กับการบาดเจ็บของเนื้อเยื่อหรือเมื่อเนื้อเยื่อมีโอกาสบาดเจ็บหรือเสมือนหนึ่งว่ามีการบาดเจ็บนะคะอันนี้ก็เป็นนิยามโดยสมาคมนานาชาติเพื่อการศึกษาเรื่องความปวดนะคะ สำหรับประเภทของการปวดนะคะเราก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะคะ1ก็คือ nociceptive pain นะคะก็คือความปวดที่เกิดขึ้นจากการบาดเจ็บโดยตรงนะคะเช่นเมื่อเราเกิดมีดบาดนะคะหรือเกิดจากการทำลายของเนื้อเยื่อในร่างกายเช่นเมื่อมีการติดเชื้อในส่วนต่างๆของร่างกายนะคะเป็นต้นกลไกการเกิดความปวดชนิดนี้นะคะจะต้องมีการกระตุ้น nociceptive นะคะหรือ nociceptor นะคะตามอวัยวะรับความรู้สึกในส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ สำหรับประเภทที่2ก็คือ neuropathic pain นะคะก็คือความปวดที่เกิดจากการมีกระแสประสาทที่ผิดปกตินะคะหรือเป็นกระแสประสาทที่เกิดขึ้นนอกตำแหน่งตามเส้นประสาทที่ได้รับบาดเจ็บหรือเคยได้รับบาดเจ็บมาก่อนนะคะหรืออาจจะไปเกิดขึ้นที่ dorsal root ganglion ที่สัมพันธ์กับตำแหน่งที่บาดเจ็บนั้นนะคะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในตัวเมตาบอลิซึมของเซลล์ประสาทรับความรู้สึกนะคะแล้วก็ membrane receptor ของเซลล์ประสาทนั้นนะคะดังนั้นทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะคะเป็นผลทำให้เกิดขบวนการรับรู้อาการปวดที่ผิดปกติไปนะคะดังนั้นเนี่ย non-noxious impulse ก็จึงกลายเป็นความปวดได้นะคะสาเหตุที่พบของ neuropathic pain ก็คือเกิดจากมีการทำลายดึงรั้งหรือกดทับกลุ่มประสาทนั้นนะคะหรือเมื่อเกิดภายหลังจากการอักเสบของประสาทเส้นประสาทหรือกลุ่มประสาทนั้นๆนะคะซึ่งเราจำเป็นต้องรู้จักอาการปวดทั้งสองประเภทนี้นะคะเพราะว่าเราจำเป็นต้องแยกให้ออกนะคะเพราะวิธีการรักษานั้นก็มีความแตกต่างกันนะคะภาพต่อไปก็เป็นภาพแสดงนะคะไดอะแกรมของนะคะกลไกการปวดแบบ neuropathic pain นะคะซึ่งอย่างที่บอกเนี่ยนะคะอาจจะมี injury นะคะที่มากระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้นะคะทั้งส่วนที่เป็นเส้นประสาทส่วนปลายนะคะใน dorsal root ganglion หรือในระดับ spinal cord เลยนะคะ สไลด์ต่อไปจะเป็นตารางนะคะที่บอกถึงความแตกต่างนะคะของ nociceptive pain แล้วก็ neuropathic pain นะคะในเรื่องของลักษณะนะคะของ pain ทั้งสองแบบนี้นะคะ nociceptive pain นะคะเราก็จะแบ่งเป็น somatic pain ด้วยแล้วก็ visceral pain somatic pain ก็คือเกิดกับอวัยวะภายนอกนะคะดังนั้น pain ประเภทนี้อาการปวดประเภทนี้เนี่ยจะค่อนข้างคงที่แล้วก็ระบุตำแหน่งได้ค่อนข้างดีนะคะส่วน visceral pain เนี่ยนะคะก็จะเป็น pain ที่เกิดขึ้นกับอวัยวะภายในนะคะดังนั้นเนี่ย ตำแหน่งที่เกิดขึ้นหรือระดับความปวดเนี่ยมันจะค่อนข้างคลุมเครือนะคะแล้วก็บอกตำแหน่งได้ไม่ชัดนะคะลักษณะการปวดของตัว nociceptive pain รวมๆนะคะก็จะมีได้ตั้งแต่ปวดตื้อนะคะปวดตุ๊บๆนะคะปวดแบบถูกเหมือนถูกบีบนะคะนะปวดลึกๆนะคะหรือว่าปวดแบบเหมือนมีการกดรัดนะคะ เรามาดูในด้านของ neuropathic pain กันบ้างนะคะ neuropathic pain นี้นะคะอาจจะเป็นการปวดที่ เป็นแบบคงที่ constant นะคะหรือว่าสม่ำเสมอนะคะหรืออาจจะไม่ก็ได้อาจจะเป็นการปวดเป็นช่วงๆก็ได้นะคะนะเป็น intermittent pain ก็ได้นะคะอาการปวดก็จะมีลักษณะที่เฉพาะตัวนะคะเป็นการปวดคล้ายๆเหมือนถูกไฟช็อตนะคะนะเป็นการปวดเหมือน บางทีก็เหมือนกับว่าแสบร้อนนะคะเหมือนยุบยิบยุบยิบนะคะเหมือนมีชาชานะคะปวดชาชาอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือปวดแบบบีบๆก็ได้นะคะบางคนปวดแบบคันๆนะคะหรือว่ามีอาการเฉพาะอย่างเช่น dysesthesia ก็คืออาการที่รู้สึกไม่สบายนะคะของบริเวณที่เป็นนะคะหรือว่ามีอาการ hyperalgesia คือปวดมากกว่าปกตินะคะ allodynia คือไวนะคะไวต่อการปวดนะคะนะหรือว่าจะมีอาการปวดทั้งที่ตัวกระตุ้นอาจจะไม่ ซึ่งปกติแล้วไม่ได้ทำให้เกิดอาการปวดนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของการประเมินการความปวดนะคะเราจะต้องประเมินในส่วนใดบ้างนะคะหนึ่งก็คือประเมินความรุนแรงของการปวดหรือ severity ของการปวดนะคะนะประเมิน 2 คือประเมินชนิดและคุณลักษณะของการปวดนะคะคือ character ของมันโดยเราจะดูที่ตำแหน่งรูปแบบของการปวดนะคะ quality หรือคุณลักษณะนะคะของความปวดเวลาที่เริ่มมีอาการปวดนะคะแล้วก็ปวดมานานแค่ไหนนะคะปัจจัยที่ทำให้ปวดมากขึ้นหรือบรรเทาลงนะคะนะหรือการรักษาที่ได้มาก่อนเนี่ย มีผลยังไงต่ออาการปวดนั้นนะคะแล้วก็สุดท้ายที่สำคัญคือต้องประเมินผลกระทบที่มีต่อผู้ป่วยนะคะว่าอาการปวดทำให้ผู้ป่วยเป็นยังไงนะคะรู้สึกยังไงนะคะโดยที่นะคะเรามีเครื่องมือที่ใช้ประเมินความปวดจริงๆมีหลากหลายนะคะนะจะแบ่งออกเป็นนะคะ intensity scale นะคะเป็นเครื่องมือที่ส่วนใหญ่นิยมใช้กับอาการปวดแบบเฉียบพลันนะคะอันนี้เนี่ยที่ยกตัวอย่างมาที่นิยมใช้นะคะก็คือ มี 2 อันก็คือ Visual Analog Scale นะคะอันนี้จะเป็นนะคะเป็นการให้คะแนนความปวดที่เป็นตัวเลขนะคะจาก 0 ถึง 10 นะคะนะก็คือ 0 นี้ก็คือไม่ปวดเลยนะคะกับ 10 ก็คือปวดแบบทนไม่ได้แล้วนะคะนะโดยเราจะถามคนไข้ว่าในขณะนั้นคนไข้นี่ปวดในระดับไหนนะคะโดยให้บอกเป็นตัวเลขนะคะ สำหรับ Face Pain Rating Scale นะคะจะเป็นการใช้นะคะรูปแบบหน้าแสดงอารมณ์นะคะในการที่ให้ผู้ป่วยประเมินนะคะก็จะแบ่งเป็น นะคะหน้ายิ้มนะคะ0ก็คือไม่ปวดเลยนะคะจนไปถึงระดับ 5 ก็คือหน้าที่นะคะเศร้านะคะร้องไห้นะคะอันนี้ก็คือปวดมากมากที่สุดนะคะ สำหรับอันที่2นะคะของเครื่องมือที่ใช้นะคะกลุ่มที่2จะเป็น questionnaire scale นะคะอันนี้จะเป็นลักษณะของแบบสอบถามซึ่ง จะเป็นเครื่องมือที่มักจะนิยมใช้กับอาการปวดที่เป็นอาการปวดเรื้อรังนะคะเพราะว่าอาการปวดเรื้อรังเนี่ยนะคะนอกจากเรื่องของความปวดแล้วมันก็จะมีเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกมาร่วมด้วยนะคะ แบบประเมินที่นิยมใช้นะคะอย่างเช่น McGill Pain Questionnaire นะคะซึ่งจะมีส่วนในการประเมินอารมณ์ความรู้สึกนะคะร่วมด้วยนะคะ มาถึงวิธีการรักษาอาการปวดนะคะเราก็แบ่งนะคะ ใหญ่ๆออกเป็น2กลุ่มนะคะก็คือการรักษาโดยการใช้ยานะคะอย่างที่ทราบนะคะก็มีทั้งยากินนะคะยาฉีดนะคะยาทาเฉพาะที่ยาพ่นหรือไม่แม้แต่ยาแปะนะคะนะที่แปะตามผิวหนังนะคะ อันนี้เนี่ยซึ่งการจะพิจารณาว่าการจะใช้ยาในกลุ่มไหนนะคะเราก็จะดูตามการวินิจฉัยนะคะประเภทความรุนแรงของอาการปวดชีวกลศาสตร์ของยานะคะแล้วก็ปัจจัยเฉพาะบุคคลนั้นๆนะคะ ต่อมานะคะเป็นการรักษาโดยการไม่ใช้ยานะคะอันนี้เนี่ยก็นะคะมีได้แก่การรักษาทางกายภาพบำบัดนะคะ อาจจะเป็นแล้วก็มีการฝังเข็มนะคะหรือการรักษาแบบนวดประคบแบบไทยนะคะซึ่งเช่นเดียวกันนะคะว่าการที่จะใช้วิธีการใดวิธีการหนึ่งเนี่ยก็คงต้องขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยแล้วก็ประเภทความรุนแรงของอาการปวดเช่นกันนะคะรวมถึงเมื่อมีการใช้เครื่องมือเนี่ยก็จะต้องพิจารณาถึงข้อบ่งชี้และข้อห้ามนะคะของวิธีการรักษานั้นๆหรือเครื่องมือนั้นๆแล้วก็ปัจจัยเฉพาะบุคคลนะคะต่อไปนะคะจะเป็นการยกตัวอย่างอาการปวดที่พบบ่อยนะคะในผู้ป่วยโรคระบบประสาทนะคะอันแรกก็คือเป็น shoulder pain after stroke นะคะอันนี้คือจะเป็นอาการปวดไหล่ในผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองนะคะ ก็จะพบได้ร้อยละนะคะ 16-72% ของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองนะคะ ที่ตัวเลขมีความแตกต่างก็คือขึ้นอยู่กับการศึกษานะคะที่ต่างกันนะอาจจะได้ตัวเลขแต่ จากประสบการณ์การรักษาเนี่ยก็ค่อนข้างพบค่อนข้างเยอะนะคะนะอาการปวดไหล่เนี่ยนะคะจะมากขึ้นถ้ามีการขยับนะคะบางรายก็จะมีพิสัยการเคลื่อนไหวของข้อเนี่ยลดลงนะคะสาเหตุนะคะอาจจะเกิดจากการบาดเจ็บของการดึงรั้งข้อต่อแล้วก็เอ็นรอบข้อนะคะการบาดเจ็บจากการกดเบียดของเอ็นนะคะที่อยู่ในข้อนะหรือเยื่อหุ้มข้ออักเสบนะคะ จนทำให้เกิดการยึดติดของข้อนะคะการบาดเจ็บที่ข่ายประสาทของแขนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับภาวะนี้เราจะเน้นที่การป้องกันนะคะนะไม่ให้มันเกิดนะคะโดยการที่ตั้งแต่ในระยะแรกที่ คนไข้มีอาการอ่อนแรงนะคะของแขนข้างนั้นนะคะเราควรจะจัดท่าทางที่เหมาะสมนะคะการประคองไหล่นะคะโดยอุปกรณ์ที่เหมาะสมนะคะแล้วก็ เวลาการประคองไหล่เวลาขยับนะคะเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนย้ายนี่นะคะก็ควร ทำโดยวิธีที่ถูกต้องนะคะรวมถึงการออกกำลังกายข้อไหล่นะคะเพื่อคงพิสัยของข้อไว้นะคะ สำหรับการพิจารณาใช้อุปกรณ์ประคองข้อไหล่ข้างที่อ่อนแรงนี้นะคะ เราจะ พิจารณาใช้ในระยะที่กล้ามเนื้อด้านนั้นนะคะ ยังมีการอ่อนแรงแบบปวกเปียกนะคะ เพื่อลดอาการ มีการเคลื่อนลงของข้อไหล่นะคะ หรือ inferior subluxation ของ shoulder joint นะคะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอันนึงก็คือนะคะ หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายแขนโดยการชักลอกเหนือศีรษะนะคะ เพราะพบว่านะคะอาจจะไปเพิ่มการบาดเจ็บของบริเวณหัวไหล่ได้มากขึ้นนะคะ การรักษาโดยรวมก็มีตั้งแต่การรักษาโดยการใช้ยา การออกกำลังกายบำบัดนะคะ หรือการใช้อุปกรณ์บำบัดทางกายภาพนะคะ พวก modality ต่างๆ ในการลดปวด แล้วก็เพิ่มพิสัยการเคลื่อนไหวของข้อนะคะ ต่อไปนะคะภาวะที่2นะคะที่จะพูดถึงก็คือ Central Post-Stroke Pain นะคะ อันนี้นะคะจะเป็น neuropathic pain นะคะที่เกิดขึ้นได้ตามหลังมีพยาธิสภาพในระบบประสาทส่วนกลางจากโรคหลอดเลือดสมองนะคะ กลไกการเกิดก็มีหลายปัจจัยนะคะนะรวมถึงเรื่องของพวก sensory deafferentation นะคะ spinothalamic dysfunction central sensitization และ disinhibition นะคะ in pain network นะคะ โดยลักษณะการปวดนะคะก็จะเป็นการปวดแบบ neuropathic pain ที่เกิดขึ้นบริเวณแขนขาข้างที่มีอาการอ่อนแรงนะคะ ก็จะมีปวดแสบร้อนปวดตื้อๆปวดไวต่อสัมผัสและอื่นๆนะคะ การรักษานะคะ เราก็จะมีการรักษาโดยการใช้ยานะคะ เพื่อควบคุมอาการปวดนะคะ เราก็จะพิจารณาการใช้ยาในกลุ่ม tricyclic antidepressant นะคะ แล้วก็lamotrigine เป็น first line drug นะคะ แล้วก็พิจารณาใช้ในกลุ่มที่เป็น gabapentin เป็น second line drug นะคะ ส่วนการรักษาโดยไม่ใช้ยานะคะ อาจจะพิจารณาการใช้เครื่องมือไฟฟ้านะคะ เพื่อบำบัดอาการปวดนะคะ เช่น TENS นะคะ มาต่อกันที่ภาวะที่ 3 นะคะ คือภาวะ shoulder hand syndrome นะคะ ภาวะ shoulder hand syndrome เนี่ยเป็นกลุ่มอาการย่อยนะคะของภาวะ complex regional pain syndrome type 1 นะคะ พบได้ร้อยละ 12 ถึง 27 ของผู้ป่วยอัมพาตอัมพฤกษ์จากโรคหลอดเลือดสมองนะคะ สาเหตุยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะ แต่เชื่อว่า central sensitization เนี่ยเป็นกลไกสำคัญที่ทำให้เกิดอาการนี้นะคะ อาการที่เกิดขึ้นนะคะกับระยางของร่างกายนะคะ ก็คือจะมีอาการปวดรุนแรง ข้อยึดติดนะคะ ส่วนปลายของระยางนั้นก็จะบวมนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนสีของผิวหนัง จะเกิดเฉพาะกับข้อไหล่นะคะ ข้อมือ มือและก็ข้อนิ้วมือนะคะ แต่จะไม่เกิดกับข้อศอก ดังนั้นก็คือจะไม่มีอาการปวดบวมที่บริเวณข้อศอกนะคะ ลักษณะทางคลินิกนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น 3 ระยะด้วยกันนะคะ ระยะแรกเรียกว่าระยะเฉียบพลัน ก็คือตั้งแต่ 3 สัปดาห์ถึง 6 เดือน ระยะนี้จะมีอาการปวดแบบนะคะเป็นปวดแสบร้อนแขนขาข้างที่อ่อนแรงนะคะปวดมากนะคะเมื่อขยับหรือเมื่อมีการไปลูบผิวหนังนะคะหลังมือก็จะบวมแบบกดบุ๋มนะคะมืออุ่นนะคะแล้วก็ค่อนข้างแห้งมืออาจจะซีดหรือมีสีคล้ำนะคะระยะที่2เรียกว่าระยะ dystrophic นะคะก็คือประมาณ 3-6 เดือนนะคะมือจะบวมแข็งนะคะแล้วก็ไม่ยุบลงนะคะหลังจากที่ยกมือสูงขึ้นนะคะผิวหนังจะเริ่มเย็นชื้นนะคะเริ่มมีข้อยึดติดนะคะเมื่อมีการถ่ายภาพรังสีของบริเวณนั้นจะพบว่ามีกระดูกบางเป็นปื้นๆนะคะระยะที่3คือระยะ atrophic นะคะใช้เวลาอย่างน้อย2ปีนะคะอาการปวดช่วงนี้จะลดลงค่ะผิวหนังแต่ผิวหนังจะบางเรียบแล้วก็เป็นเงาแต่เริ่มมีการฝ่อลีบของกล้ามเนื้อนะคะผิวหนังกระดูกมากขึ้นนะคะข้อต่อจะติดยึดชัดเจนเลยนะคะแล้วก็เมื่อเอ็กซเรย์จะพบว่ากระดูกจะบางเป็นทั่วๆไปเลยนะคะ การรักษานะคะเป้าหมายก็คือจะลดอาการปวดและบวมโดยการใช้ยาและวิธีทางกายภาพบำบัดนะคะการรักษาโดยการใช้ยานะคะก็มีการใช้ยาทั้งกลุ่ม NSAID สเตียรอยด์นะคะหรือกลุ่มที่เป็น membrane stabilizer กลุ่มพวกยากันชักนะคะ ที่เช่นเดียวกับที่รักษาเรื่องของ neuropathic pain นะคะ การรักษาทางกายภาพบำบัดนะคะก็จะประกอบด้วยการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มพิสัยของข้อและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะความร้อนบำบัดชนิดตื้นและลึกนะคะการใช้ contrast bath นะคะมีการบำบัดโดยการใช้ไฟฟ้านะคะนะพวกเครื่องมือ TENS นะคะแล้วก็มีการบำบัดโดยการ desensitization นะคะเป็นกระบวนการที่ลดปฏิกิริยาตอบสนองต่อตัวกระตุ้นภายนอกนะคะ การป้องกันนะคะมีความสำคัญนะคะเช่นเดียวกันคือเราจะต้องจัดท่าของแขนและมือข้างที่อ่อนแรงให้ถูกต้องนะคะปกป้องแขนข้างที่อ่อนแรงจากการบาดเจ็บต่างๆนะคะบริหารออกกำลังกายแขนด้วยความระมัดระวังค่ะ ทั้งหมดนะคะก็เป็นตัวอย่างนะคะของ อาการปวดที่พบบ่อยนะคะของผู้ป่วยโรคระบบประสาทนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้กับคนไข้นะคะขอบคุณค่ะ